สวัสดีครับ ผมช่างวุฒินะครับ มาเจอกันคลิปนี้นะครับ ก็เป็น แนวข้อสอบจริงนะครับของ สำนักงานปลัดนะครับสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนาะนะครับ นะสนามนี้ก็ นานๆออก เปิดรับสมัครทีนะครับ แต่ ผมมีแนวข้อสอบมาให้นะครับมาแนวข้อสอบจริงมาให้ นะครับเพื่อ ได้อ่านเป็นแนวทางนะครับ ที่ใช้ในการสอบนะ <coughs> เพราะว่าแนวข้อสอบลักษณะแบบนี้นะครับ มันออกได้หลายสนามนะครับออกได้หลายสนาม นะครับนะ เอามาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคมาดูข้อที่1เลยนะครับเขาถามว่า ข้อใดคือมาตรฐาน เซอร์กิตเบรกเกอร์ ในงานอุตสาหกรรม นะครับอันนี้ถามเรื่องมาตรฐานนะ ออกหลายสนามเหมือนกันนะไม่ใช่ของแค่สาธารณสุขอย่างเดียวนะครับข้อสอบมาตรฐานเรื่องเบรกเกอร์เนี่ยนะครับ ข้อนี้ตอบ ถ้าในงานอุตสาหกรรมนะครับจะเป็นข้อ ขอไข่นะครับข้อขอไข่ นะ ต่อมานะครับข้อ ที่2นะครับเขาถามว่า หลอด warm white ใช้ในห้องอะไร นะหลอด warm white นะครับใช้ในห้องอะไร นะ ข้อนี้ตอบอะไรครับ warm white นะครับ ขอไข่นะครับห้องนอนนะครับ เอาเลย ต่อมาข้อที่3นะครับข้อ3มันก็จะมีคำนวณมานะครับเรื่องวงจร ง่ายๆนะครับอันนี้ก็ออกสนามอื่นบ่อยเหมือนกันนะครับเอามาดูวิธีการเขาถามว่าให้หาอะไร หาความต้านทานรวมในวงจรนะครับว่ามีกี่โอห์ม เราจะเริ่มจากไหนก่อนผมจะเริ่มจากฝั่งนี้นะครับไปนะครับดูยังไงนะครับส่วนเนี้ยนะครับส่วนเนี้ยคืออนุกรมอยู่แล้วยังไงมันก็บวกกันนะครับ10บวก10อันนี้เรามองออกนะครับอันดับแรกนะครับเรามา สองฝั่งนี้มันขนานกันถูกต้องไหม เนี่ยกับเนี่ยขนานกัน นะครับสองฝั่งนี้ขนานกันนะครับเรามารวมไอ้ตัว10โอห์มเนี่ย ตัว10โอห์มตัวเนี้ยนะครับกับ ตัวที่ผมขีดเนี่ยนะครับให้มันเป็นตัวเดียวกันก่อน ข้างล่างเหมือนกัน รวมให้มันเป็นตัวเดียวกันก่อนฉะนั้น อนุกรม10 10กับ10ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็น20ถูกไหม อันนี้ก็เป็น20 2อันนี้บวกกันนะครับฉะนั้นเราจะได้วงจรใหม่เป็นแบบนี้ คร่าวๆนะ ไม่สวยเท่าไหร่ครับ ปั๊บ ครับเนี่ย เริ่มมาเรารวมมาแล้วนะ20 20นะครับ อันนี้2ตัวกันรวมกันก็เป็นเท่าไหร่20โอห์ม เรามาขนานตัวนี้ครับ เรามาขนานตัวนี้ ให้มันได้ก่อน คืออะไรครับทำไงต่อ ถ้าขนาน 20 ขนานกับ 20 เป็นอะไรครับ 20 คูณ 20 ถูกไหม หาร 20 บวก 20 ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 400 ถูกไหม หารด้วย 40 ถูกต้องไหมครับ ตัด เหลือเท่าไหร่ 4 1 เป็น 4 เป็น 10 ฉะนั้นตัวเนี้ย เราได้แล้วว่ามันคือ 10 โอห์ม ถูกต้องไหมครับ 10 โอห์ม มาบวกกับอะไรทีนี้ 10 โอห์ม มาบวกกับ 20 โอห์มตัวนี้ครับ มันทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ อนุกรมสามารถบวกกันได้เลยนะครับ ข้อนี้ต้องตอบ 30 โอห์มนะครับ ประมาณนี้ นะ คร่าวๆนะครับ คร่าวๆ ต่อมาข้อที่ 4 ครับ เนี่ย เห็นไหม เรื่องของหลอดไฟออกประจำนะครับ แต่ บางครั้งมันถามคนละเรื่อง เช่น เหมือนข้อนี้ ข้อที่ 4 เนี่ย มันถามเรื่องระยะเวลานะครับ บางทีมันก็ถามเรื่องว่า ความสว่างของหลอดแต่ละประเภทเนี่ย อันไหนสว่างกว่ากัน นะครับ บางทีก็ถามว่าเหมือนข้อที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่า ลักษณะการใช้งานของ หลอดแต่ละประเภทเนี่ย ต้องใช้อย่างไร ใช้ในห้องนอน ห้อง กินข้าว สนามฟุตบอล โรงอาหาร ประมาณนี้ ใช้หลอดประเภทไหนนะครับ มันก็จะถามแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น เรื่องของแสงสว่างหลอดไฟนะครับ โอเค มาดูข้อที่ 4 ก็ถามว่าหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์มีอายุการใช้งานกี่ชั่วโมง ข้อนี้ตอบอะไรครับ คอควายนะครับ 6,000 ถึง 20,000 ชั่วโมง อันนี้มีข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ลอง search หาดูนะครับ โอเค มาถึงข้อ ที่ 5 นะครับ ข้อสุดท้ายนำมาให้มาเยอะนะครับ เอามาเป็นแนวทางนะครับ ในการเตรียมสอบเนาะนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ข้อสอบเพิ่มเติมก็ทักข้อความไปที่เพจช่างวุฒิก็ได้ครับเพจช่างวุฒิ นะครับ แล้วก็ มีข้อสงสัยก็คอยถามกันคุยกันในเพจดูนะครับ โอเค มาดูข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายเขาถามว่า 1 แรงม้าเนี่ยมีกี่กิโลโวลต์ข้อนี้ต้องดูดีๆนะครับ เขาไม่ได้ถามว่ามีกี่โวลต์นะ มันมีคำว่ากิโลมาด้วย เห็นไหมครับ บางทีบางคนตกม้าตายตอบกอไก่ ซึ่งมันไม่ถูกนะครับ ถ้าเขาถามว่ามีกี่โทษนะมีกี่วัตต์ ถ้าเขาถามว่า 1 แรงม้ามีกี่วัตต์ ข้อนี้ถ้าตอบกอไก่ถึงจะถูก แต่มันมีคำว่ากิโลมาด้วย ครับฉะนั้นมีคำว่ากิโลมาด้วยเนี่ย เราต้องดูดีๆว่านะครับ เราต้องตอบข้อไหน กอไก่นี่ไม่ใช่ละนะครับ ขอไข่746กิโล746กิโล มันคือเท่าไหร่ครับ มันคือ 746,000 วัตต์ อันนี้ไม่ใช่นะครับ 0.746 กิโล เอ้ย 0.746 วัตต์ อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ ฉะนั้นข้อที่ถูกก็คืององู 0.746 กิโลวัตต์ คืออะไรครับ 0.746 กิโลก็คืออะไร คือ 10 ยกกำลัง 3 ถูกต้องไหม ก็คือพันนั่นแหละ ก็คือ 1,000 อันเดียวกันนะครับ คูณ 1,000 นะครับ ฉะนั้นคูณลองเอา 746 0.746 คูณ 1,000 จะได้เท่าไหร่ครับ 746 746 วัตต์ ฉะนั้น 1 แรงม้ามีค่าเท่าไหร่ 746 กิโลวัตต์ เอ้ย 0.746 กิโลวัตต์ คนนี้ตอบงองูนะครับ อย่าพลาด อย่าพลาด ข้อสอบแบบนี้อย่าพลาดนะครับ บางทีมันหลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากติวแนวข้อสอบเพิ่มเติม สามารถทักข้อความเข้ามาในเพจนายช่างไฟฟ้า บายช่างวุฒิ รับรองเนื้อหาครบจบที่เดียวแน่นอนครับ ไว้เจอกันครับ